สวัสดีจ้า มาจ้า มาลุ้นฮานอยของวันที่ 13 กันพี่น้อง ก่อนอื่นขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ของวันที่ 12 แม่มิลาบ่ได้ลงคลิปให้เนาะ สำหรับฮานอยแม่มิลาหยุดละจ้ะ ของวันที่ 12 แม่มิลาหยุดไป 1 วันเนาะจ้ะเนาะ เอามาลุ้น ว่าจะบ่ได้ลง พี่น้องขอมาแม่คือบ่น้อยลงแน่ว่าซั่น ก็เลยเอาลงให้เด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ของวันที่ 13 เนาะ เอาจักสั้นๆ หน่อยๆ นาทีพี่น้อง แม่มิลาคาแต่ยาก ไปได้สี่น้อยจ้ะ อยากไปกาชาดนั่นก็จะเป็นห้าน้อยเนาะ หลัก 10 หลักหน่วย 10 ได้ 3 ได้ 0 ได้ 4 หลักหน่วยได้ 8 9 2 แม่มิลาจับคู่ให้ ตัวชอบเนาะจ้ะเนาะ สี่ตัวหน้า บางทีออกแบบนี้ แบบนี้ บ่ได้ชนหลายดอกจ้ะ แต่ว่าตัวนี้ ตัวชน ตัววิ่งรูด 38 39 08 09 08 09 วิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูดที่ 8 กับ 3 เอาปกติไปจ้ะ แคปหน้าจอตรงนี้ไป น้อยต่อน้อยก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดออกมาเป็นแบบนี้แหละ มื้อนี้ หลัก 10 หลักหน่วย พิเศษหลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 หลักหน่วย สำหรับพี่น้องเขามาชมใหม่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้คำนวณจากเลขออกปกติจ้ะ ตัวล่างเนาะ สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้แหละ หลัก 10 ได้ 3 ได้ 9 ได้ 0 ว่าซั่น ได้ 3 ได้ 9 ได้ 0 คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวล่างเด้อจ้ะ จุดนี้ หลักหน่วยได้ 4 5 6 4 5 6 จับคู่ได้เก้าคู่ 34 35 36 94 95 96 04 05 06 ว่าซั่น เอา อันนี้คำนวณมาจากเลขออกปกติตัวบนจ้ะ หลัก 10 นี่ หลัก 10 ได้ 7 ได้ 8 ได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 หลักหน่วยได้ 2 3 4 ส่วนอยู่ที่ 3 ถ้าตรงนี้ได้ 3 ตรงนี้จะได้ 7 นับเพิ่มจะเป็น 8 จ้ะ หลักหน่วยได้ 2 3 4 เป็นหลักหน่วย จับคู่ได้เก้าคู่จ้ะ เอาเลขเบิ้ลจ้ะ พี่น้องตาดีก็แนมหาเบิ่งนะจ้ะเด้อ มีเบิ้ลบ่ 88 จาก VIP 88 จากจุดนี้ 33 จากจุดนี้ เบิ่งมันสิมาบ่ 8338 เนาะ ตรงนี้บ่มี ตรงนี้บ่มีเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องตาดีก็แนมเบิ่งนะจ้ะเด้อ เอา กะสิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ที่แรกว่าจะบ่ได้ลงเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเป็นราคาแต่ยากเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องขอมาแม่คือบ่เอาน้อยลงว่าซั่น เอา สูตรปลดล็อกปลดหนี้ปลดสินคือจุดนี้ล่ะ ตัวชอบของล่ะติด 0 นั่นล่ะ 04 05 06 นี่ล่ะ ตัวชอบเนาะจ้ะเนาะ เอา ขอให้เฮงปังๆ รวยๆ กันทุกวัน ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ลาวพัฒนาลงให้แล้ว อันนี้ฮานอยลงตามหลังมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมจ้า กดไลค์กดแชร์แม่มิลานำแน่ เตรียมตัดสิแลนหนีจากพี่น้องเด้อ วิวหน่อยๆ ถ้าวิวหยับขึ้นมาหลักร้อย หลัก 200 ก็ดีใจเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลาเป็นช่องน้อยๆ เอา ประมาณนี้จ้า รวยๆ กันทุกวัน เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า